ขอประทานกราบเรียนเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่เคารพยิ่ง เกล้าพระอุดมสิทธินายกคณบดีคณะสังคมศาสตร์ขอประทานอนุญาตขานรายนามบัณฑิตคณะสังคมศาสตร์สาขารัฐศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์สาขานิติศาสตร์สาขาการจัดการเชิงพุทธ สาขาสังคมสงเคราะห์สาขาเศรษฐศาสตร์และสาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาเข้ารับประทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ พระมหาปรีชาปริชโยพระประพังกรประภัสระเมธีพระอำนาจวิสารโทพระมหาสุภกิจสุภจิตโต พระสุริยะสุทธปัญโย
ลำดับนั้นพระศาสดาทรงดำริถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายก่อนนั้น ครั้นเสร็จยมกปาฏิหาริย์แล้วพระผู้ทรงทานนั้นจำพรรษาณแคว้นแดนใด ด้วยพระอาทิตังสยานทรงทราบเหตุการณ์อดีตนั้นได้โดยเร็วไว กระทำปาฏิหาริย์แล้วพลันเสด็จไปจำพรรษาแดนดาวดึงไกลเพื่อโปรดทำให้พระพุทธมารดา ดำริแล้วองค์พระพุทธังเสด็จลุกจากรัตนบัลลังก์อันตั้งเหนือยอดคันธพฤกษา พอย่างก้าวพระบาทาทั้งสามขุนเขาบนดาวดึงมาน้อมยอดทยอยคอยรักพระบาท คือยอดเขายุคนธรและอิงสินธรและสิงคอนสิเนรุรา ต่างน้อมยอดคอยรองรับฝ่าละอองธุลีพระบาทชนทั้งหลายมองเห็นถนัดยิ่งอัศจรรย์พลันตกตะลึง